ผลงานการแสดงละครของเมย์ ปทิดา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ แม่ปูไข่ รับบทอิงบุญ หรืออิง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงแรมผี รับบทมยุรี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วิมานเมขลา รับบทอาจารย์ศศินา หัวใจป้ายแดง รับบทบุษบา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เทพบุตรสลัม รับบทหน่อยนิชารี สายธารหัวใจ รับบทหม่อมราชวงศ์ละไมจงสวัสดิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขอดเกล็ดมังกร รับบทเมยวดี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หวังด้วยใจไปด้วยฝัน รับบทมยุรินทร์ โทน รับบทโรสริน เจ้าสาวสองเงา รับบทณัชการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แม่คุณเอ๋ย รับบทกรกนก กามเทพตัวน้อย รับบทมลุลี หรือมุ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แตงสากับอาฉี รับบทปรารถนา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เล่ห์ร้ายอุบายรัก รับบทกรนันท์ บูรพเกียรติ เสน่ห์รักนางซิน รับบทวิกราณี กลลวงรัก รับบทจารุณี แต่ปางก่อน รับบทหม่อมราชวงศ์สวรรคภา และคุณหญิงวัน สองเรานิรันดร รับบทออนปรียา บ่วงรัก รับบทชนกนันท์ หรือนก ระเบียงรัก รับบทหม่อมราชวงศ์รัชนีวิภา ปัญญาชนก้นครัว รับบทออนวิลาส หรือออน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รักเราไม่ไฮโซ รับบทไลลารัตน์ หรือไล สาวน้อยร้อยล้าน รับบทเดือนยุวรรณพาฝัน สัญญาแค้นแสนรัก รับบทสุพิชชา ปิ่นมุก รับบททัศนาวลัย เจ้าสาวกะทันหัน รับบทเจนนี่ หนึ่งมิตรชิดใกล้ รับบทละออแก้ว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ แหวนดอกไม้ รับบทริสา รักไร้พรมแดน รับบทเจนจันทร์ น้องเหมียวเขี้ยวเพชร รับบทยาดา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิ่งแก้วกาฝาก รับบทสาริตา ตราบสิ้นดินฟ้า รับบทปิ่นประดับ หีบหลอนซ่อนวิญญาณ รับบทเดือนวาด ใจร้าว รับบทแสงฉาย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพลงรักข้ามภพ รับบทมะปราง ฮีโร่พันรัก รับบทลลิสา ไฟชนแสง รับบทตรีประดับ เสน่หาเงินตรา รับบทศิวพร หวานใจยัยต่างดาว รับบทดุจดาว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใต้ฟ้าตะวันเดียว รับบทวายุภา หัวใจพลอยโจร รับบทดาวรุ่ง มนต์รักลูกทุ่ง รับบทสายใจ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้ามเวลาหารัก รับบทวิภาวรรณ รอยไหม รับบทหม่อมบัวเงิน หรือหม่อมบัว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แหม่มแก้มแดง รับบทนลินา หรือนิ คุณสามีกำมะลอที่รัก รับบทลลนา ระเบิดเที่ยงแถวตรง รับบทแพทย์หญิงลำเภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระเบิดเที่ยงแถวตรง รับบทแพทย์หญิงลำเภา ต้นรักริมรั้ว รับบทอนุกา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระเบิดเที่ยงแถวตรง รับบทแพทย์หญิงลำเภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรงดอกสร้อย รับบทเศรษฐินีที่พระนครรับเชิญ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ